งานบุญกระบองใหญ่ บ้านโพนงาม เมืองอัศพร จังหวัดสะหวันนะเขต ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ ผู้ใดจะไปจีบสาวลาว สูงวัยไทย
มีทั้งรุ่นน้อยรุ่นใหญ่
หนุ่มสาวลาวหลายครับ ช่องตุ๊กๆ เพิ่นส่งมาให้ลง เบิ่งคลิปเต็มช่องเพิ่นนะครับ จุดประสงค์ที่เว้าในคลิปนี้ก็คือ บ่อยากให้หนุ่มไทยถูกหลอกถูกต้มนะครับ ให้ไปฮอดไปถึง ไปเบิ่งสาวงามๆ เนาะครับ บางคนเขาก็มาจากที่ทำงาน สาวบางคนนี่มาจากที่ทำงานเลยครับ บ่ว่ามาจากเวียง มาจากเมืองไทยนะครับ บุญใหญ่ ประเพณีอันดีงามของ สปป. ลาวนี่ ส่วนหลายหนุ่มสาววัยทำงานของประเทศลาวกลับบ้านช่วงบุญแบบนี้นะครับ บุญกระบองใหญ่ บุญเดือน 3 บ้านโคกจั่งซี้ บุญส่งเฮือหรือบุญแข่งเฮือบ้านเฮา แล้วก็สงกรานต์นะครับ ดังนั้นหนุ่มสูงวัยไทยเฮาจะไปจีบสาวลาว หาเมียลาว อยากเจอสาวลาวมากหน้าหลายตา หรือหนุ่มลาวหลายๆ คนนี่ เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็ต้องไปงานบุญจั่งซี้แหละครับ บ่แม่นไปตามหารักแท้คือป๋าแหวงแบบนั้นมันบ่ถูกต้อง เพราะว่ามันเป็นเรื่องอายุ อันนี้เฮาเลือกได้ครับ เพราะว่ามีทั้งรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ มีทั้งเด็กน้อยวัยรุ่น สาวแก่แม่หม้าย ช่องตุ๊กๆ แฟมิลี่เพิ่นก็บอกมาแบบนี้นะครับ เฮฟวี่เอาคลิปไปลงบอกหนุ่มไทยสูงวัยหลายๆ แน่ มาเบิ่งแบบผมเนี่ย มาถ่ายทำคอนเทนต์คือผมนี่ เจอผู้สาวมากหน้าหลายตา เห็นบ่ครับนี่ สิจีบรุ่นใดได้เบิด เขาไปฮอดไปถึงครับ ไปเที่ยวงานบุญพร้อมนะครับ ไปเบิ่งประเพณีเขา ได้เที่ยวได้เล่นนำ เนี่ยครับ นี่ ช่องตุ๊กๆ แฟมิลี่เพิ่นก็ไปเบิ่ง ไปทำคอนเทนต์ ไปจีบสาว ไปสัมภาษณ์สาวหลายคนเลยครับ สาวเมืองอาจสะพร บ้านโพนงามครับเนี่ย แขวงสะหวันนะเขตนะครับ จัดงานตรงกันนะครับ คือบ้านโคกใหญ่กับบ้านที่มียูทูบหลายๆ แหละครับ บ้านดงเสือสาวนี่ บ้านพินใต้ก็จัดงานของบุญเดือน 3 เนาะครับ เดือน 3 ออกใหม่ ก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้เห็นคลิปหลายๆ อยู่ที่เขาลงไปนะ อันนี้คือกันครับนี่ เมืองอาจสะพร บ้านโพนงาม แขวงสะหวันนะเขตคือกัน มีงานประเพณี หนุ่มสาวเด็กน้อยผู้ใหญ่หลายครับ เสือซุ่มของไทยเฮาก็ไปหลายเลยครับนี่ เจอกันกับช่องตุ๊กๆ แฟมิลี่ทักทายกันอยู่ เพิ่นก็ไปหาแนมเบิ่งสาวมากหน้าหลายตาเนาะครับ สำหรับคนอยากได้เมียลาวอีหลีนะครับ ป้องกันการถูกหลอกถูกต้ม การโอนเงิน ก็ต้องไปฮอดไปถึงไปจีบแบบนี้แหละครับ นี่แหละครับ หลายครับนี่ นี่แหละครับ บางคนว่าเอาเฮฟวี่ที่เขาเปิดใจนี่ เห็นแต่ผู้หญิงลาวแม่ฮ้างแม่หม้าย คือบ่เห็นวัยรุ่นหนุ่มสาวผู้ชาย นั่นแหละครับ เบิ่งคักๆ แบบนี้ ผู้ชายเขานี่ครับ นี่เป็นหยังสาวเปิดใจจั่งบ่มักสูงวัยไทย เขาก็จีบผู้บ่าวรุ่นเดียวกันกับเขาในหมู่บ้านเขานะครับ หลายบ่ครับ ผู้ชายหลายนะครับ เห็นบ่นี่ หลายนะครับ เพราะฉะนั้นสูงวัยไทยเฮา อย่าไปหลงจีบ บางคนเขามีผู้บ่าวอยู่ มีผัวอยู่ นี่ครับ นี่เห็นบ่ หนุ่มไทยบางคนเขาไปจีบเนี่ย หนูต้องการคนซัพพอร์ตเลี้ยงดู เห็นบ่ ส่งมาให้ผม ดังนั้น การไปจีบสาวลาวออนไลน์ หรือโทรจีบในรายการเปิดใจนั้น ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ หนูหาเงินเลี้ยงดู หาเงินซัพพอร์ต สูงวัยคนไหนใจดีก็ส่งเงินส่งคำไปให้แบบนี้ ดังนั้น สูงวัยไทยที่ไปหาเมียลาวก็ต้องไปหางานบุญแบบนี้ บ่ว่าบุญเดือน 3 บ้านโคกใหญ่ บ้านพิน เข้าไปได้ครับ ช่วงเดือนนี้แหละ นี่นะครับ เนี่ย ต่อไปบุญสงกรานต์ครับ สงกรานต์ก็สิส่งเฮือบุญต่างๆ นะครับ ผู้แสผู้สาวเขาก็มาจากที่ทำงาน ในไทยแน่ ในเวียดนามแน่ ในเวียงจันทน์แน่ ลงมาโฮมกัน ลางานมา 2-3 มื้อ มางานบุญโดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะบุญบั้งไฟนะครับ แต่ผมเคยไป จึงว่าผมกล้าเว้าได้ หนุ่มสาวลาวเพียบนะครับ นี่แหละครับ ไปหาจีบสาวลาวก็ต้องไปในงานบุญแบบนี้ บ่แม่นไปช่วงฤดูกาลเงียบๆ มันจะถืกกองหลอนจับ อยู่บ่อยู่โผล่เข้าไปเสือซุ่มสองคนสามคน เห็นบ่ หนุ่มใต้ขับรถเข้าไปหาสาวคนหนึ่งโดนไป 5,000 น่ะ ถืกกองหลอนจับมาทุ่มหนึ่งนั่น จำคลิปก่อนได้บ่ครับ นี่นะครับ นี่ ช่องตุ๊กตุ๊กแฟมิลี่เพิ่นก็ส่งมาให้ผมเบิ่งว่า แฮฟวี่เอ้ย บอกสูงวัยไทยเฮาทั้งหลายแน่ อยากได้เมียลาวมาหาเบิ่งหาจีบคือเฮานี่ เอามาเฮ็ดคอนเทนต์ผู้สาวหลายเด้ครับเนี่ย สาวบ้านโพนงามเผ่าบูนะครับ ผู้ไทยแบบหลายนะครับ เนี่ย ช่องตุ๊กตุ๊กเพิ่นส่งมาให้ผมลงให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเบิ่งว่าเห็นบ่ครับ ผู้แสผู้สาวหลายบ่ครับ น่ารักแน่ เลือกเอาเลยครับ สำหรับหนุ่มไทยที่มีอายุ 50 ลงมานี่ สาวก็น่าจะชอบ น่าจะมัก แต่ว่าคัน 60 ขึ้นไปหา 70 80 นี่ก็ไปเป็นพ่อเป็นลุงเป็นพี่เป็นน้องเขาแล้วครับ อ้ายตุ๊กตุ๊กแฟมิลี่เพิ่นก็บอกว่า ถ้าอายุเกิน 50 หาเมียยาก คือจั่งป๋าแหวงนะครับ ช่องตุ๊กตุ๊กแฟมิลี่เพิ่นโทรไปคุยแอดฝั่งเผ่าไอ้บ้านนอกแถวไอ้ที่เขาเฮ็ดคอนเทนต์กับป๋าแหวง เป็นหยังป๋าแหวงจั่งบ่สมหวังเนี่ย เขาว่าอายุป๋าแหวงหลายนะครับ ไปถามช่องตุ๊กๆ เบิ่งนะครับ เพิ่นโทรไปถามกันนะ ป๋าแหวงได้กลับ 2 มื้อแล้วครับ ที่คลิปเขาลงทีหลังนะคือเขาลงค้างไว้นะครับ คลิปเขาเฮ็ดคอนเทนต์นะ ความจริงอะป๋าแหวงกลับประเทศไทยเฮาแล้วครับ บ่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าบ่สมหวังเด้ นี่แหละครับ นี่ ไอ้ตุ๊กตุ๊กแฟมิลี่เพิ่นก็ส่งคลิปมาให้ผมเบิ่งเนี่ย เฮฟวี่เอ้ย เนี่ย ไปหาจีบสาวต้องไปแบบนี้ เพิ่นเห็นหนุ่มไทยถูกหลอกหลายนะครับ เพิ่นก็ทำคอนเทนต์ เพิ่นก็เป็นยูทูบคือกัน เพิ่นก็มีสาวสวยๆ งาม เพิ่นก็ส่งมาให้เบิ่งนะครับ เพิ่นก็ไปมีงานบุญ อันนี้งานกระบองใหญ่ในบ้านโพนงามเลยครับ จักบุญหยังล่ะ แต่ว่าชื่อบุญกระบองใหญ่ ประเพณีของเผ่าบู บ้านโพนงาม เมืองอาดสะพอน แขวงสะหวันนะเขตนะครับ หนุ่มสาวมาจากต่างจังหวัดมาหลาย มาโฮมกัน บ่ว่าเด็กน้อย ผู้ใหญ่ ผู้เฒ่า ผู้โทนะครับ ดังนั้นสูงวัยไทยเฮาจะไปจีบสาวลาวก็ต้องไปช่วงนี้ครับนะ เข้าไปฮอดไปถึง ไปทำบุญนำกันกับเขาเจ้าก็ได้จีบแล้วครับ นี่แหละครับ เห็นบ่ มีการฟ้อนรำทำเพลงประเพณีลาว มันหลายชนเผ่า มันจัดงานตามประเพณีแต่ละเผ่านั้นๆ เนาะครับ เห็นบ่ มาหลายหน้าหลายตา นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ฝากอีกเรื่องหนึ่งครับ ไผว่าบ่เห็นผู้บ่าวเมืองลาวนี่ นี่แหละครับ ผู้บ่าวลาวหลายเด้ครับ ที่เขาจีบสาวลาวนำกันนี่ เพราะฉะนั้นบางคนเขาก็เอาผู้สาวเขามาเปิดใจหาเงิน หนุ่มไทยก็ส่งเงินไป เขาก็ไปกินเลี้ยงกับผู้บ่าวเขานะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็มาเล่าให้กันฟังประมาณนี้แหละครับ จะไปจีบสาวลาวก็ไปจีบในงานบุญแบบนี้แหละครับ ช่องตุ๊กตุ๊กแฟมิลี่ฝากมา เอาคลิปมาให้ลงนะครับ ป้องกันการถูกหลอกนะครับ ไปด้วยตนเองนะครับ นี่นะครับ ไปหาแนวนี้นะครับ เสือซุ่มสูงวัยไทยก็ไปแบบนี้แหละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ จุดประสงค์ในการลงบ่อยากให้ถูกหลอกถูกต้ม ให้ไปหาเมียด้วยตนเองนะครับ สวัสดีครับ